เอาละครับก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้มี replay หนึ่ง replay มาที่ผมมีโอกาสได้เจอกับท่านมหาเทพ SG No หนึ่ง จินอันดับสามนะของสัปดาห์ที่แล้วมา ก็ไม่รอช้าดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู replay กันเลยว่าเกมเกมนี้ท่าน เอส จี เล่นยังไงนะ มาครับผมในฝั่งของผมก็เป็น comp สุดเทพนะ นั่นก็คือมิยางิซากุโรแล้วก็ลิง ส่วนในฝั่งของท่าน เอส จี ก็เป็น comp ที่แบบ full team ไคนัน มากิ จิน แล้วก็กอและนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตานี้ SG No หนึ่ง จะโชว์ลีลาได้แพรวพราวขนาดไหนครับผม เริ่มบอลมาครับผมซากุกับกอและนะ ใครจะเป็นคนได้บอลแรกไปเป็นซากุครับผมจัมบอลมาแล้วก็มิยางิเป็นคนถือบอลอยู่ติดมากิครับผมฝากมาก่อนกลับไปมิยางิอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ส่งมาลิงดังเข้าไปครับผมมากิตบไม่โดนนะลูกนี้ มาในฝั่งของทีมฟูไคนันบุกบ้างบอลอยู่ที่ SG No หนึ่ง SG No หนึ่ง ส่งไปครับผมที่มากิมากิได้ส่งมาจินโอ้โหลูกนี้ครับผมกะจะยิงนะแต่คิโยตะไม่ปล่อยนะครับผมตบไปได้ครับผมแล้วก็เอาบอลมาครับจ้วงใหญ่ครับแต่ไม่ติด step back ออกมาคิโยตะเรียบร้อยโล่งๆครับผมไม่เหลือขึ้นนำเป็น สี่ต่อศูนย์นะแต่ยังวางใจไม่ได้ครับผมเกมนี้เพราะว่า เอส จี นะยิงทีสามแต้มโอ้โหลูกนี้ยิงไปครับผมขึ้นรบกวนรุนแรงลงไหมไม่ลงซากุทิปได้แล้วก็ rebound ได้ครับผมส่งมาคิโยตะอีกรอบนึงคิโยตะส่งลิงหลอก dunk โอ้โหเมื่อกี้ dunk ช้านะผมจะให้เขาเชื่อว่าเป็นจังหวะแรกแต่ว่าไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ซากุโดนจินตบมิยางิส่งมาคิโยตะ step back เรียบร้อยครับผมโล่งๆขึ้นนำหกต่อศูนย์นะแย่แล้วครับเกมนี้สำหรับ SG No หนึ่ง โดนนำหกแต้มจะทำยังไงนะบอลอยู่ที่จินฝากมาก่อนและก่อนและโอ้โหขึ้นเล่นเองเลยแต่ซากุไม่ปล่อยนะตบจังหวะแรกไปได้ครับผมมิยางิฝากมาซากุซากุกับมิยางิมิยางิซากุอีกรอบนึงยิงโล่งๆลงไหมเรียบร้อยครับผมซากุนี่บางทีไม่โล่งนะเอ้ยไม่ใช่บางทีโล่งก็ไม่ลงเหมือนกันนะบอลมาจินอีกรอบนึงถอยไปลูกนี้ตบไม่โดนนะครับผมทางคิโยตะติดสกินแต่ไม่ลงนะถือว่าโชคร้ายอยู่นะเพราะยิงไปสามลูกแล้วอ๋อเรียบร้อยลูกนี้ก็แล้วขอบอลแล้วก็ดังลงไปนะผิดตำแหน่งกันหมดเลยครับผมคนที่อยู่วงในมิยางิส่งมาลิงดังอีกรอบหนึ่งรอบนี้มากิตบไม่ได้นะ นำเป็น สิบต่อสอง เอส จี ขึ้นยิงอีกแล้วครึ่งสนามแต่ว่าคิโยตะก็ไม่ปล่อยเหมือนเดิม มิยางิอีกรอบขึ้นเกมฝากมาคิโยตะส่งกลับมิยางิยังไงเรียบร้อยครับผม ultimate ไปไม่มีใครตบโดนนะทางด้านของมากิก็ไม่ได้ใช้ ultimate ตบนะครับรอบเมื่อกี้นี้
Call me number one point guard of
อุ๊ยโหลูกนี้เรียกว่า จะชม เอส จี ดีหรือจะชมกอแระดีครับผมเพราะเมื่อกี้ทางด้านคิโยตะติดกอแระไปแล้วทำให้ยิงโล่งๆครับผมเบิกสามคะแนนแรกของตัวเองไป ลูกนี้มิยางิถอยยิงไม่ลงแต่ซากุยังเก็บไว้ได้มิยางิอีกรอบหนึ่งส่งมาลิง กับมิยางิอีกรอบหนึ่งยังไม่เล่นนะส่งมาลิงโอ้โหลูกนี้โดดออกมายิงนะ จินตบไม่โดนครับผมรบกวนอยู่แต่ว่า ก็ลงไปครับขึ้นนำเป็นสิบสี่ต่อห้านะห่างเก้าคะแนนแล้วแต่เก้าคะแนนมันแค่สามลูกโอ้โหกระดึบหนึ่งทียิงครับผมแต่ไม่รอดนะโดนตบนะ ส่งมามิยางิ มิยางิเล็งอยู่จะทำยังไงโอ้โห layup สามมันชนครับผมคิโยตะจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับสมาร์เกิลหลอกได้หมดเลยเรียบร้อยครับตอนนี้โดนตบไปอีกหนึ่งลูกสำหรับ SG No หนึ่งนะโดนไปสามลูกแล้วนะครับไม่เข็ดนะ ซากุกระดึบยิงโอ้โหมากิใช้ ultimate นะแต่ว่าไม่ทันครับผมตำแหน่งน่าจะไม่ได้นะก็เลยรอดพ้นไป ก็ลงๆไปเป็นคะแนนทำให้นำทั้งหมดตอนนี้สิบสามแต้มเลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหจังหวะนี้ครับผมไม่มีใครตบนะคิโยตะน่าจะคิดว่าจะกระดึบหรือเปล่าเลยไม่ตบนะ มิยางิโดด fade ออกมาลูกนี้โล่งๆครับผมขึ้นนำเป็นยี่สิบต่อห้านะ บอลมาจิน จินยังไงโอ้โหลูกนี้สกอร์แรสกรีนได้ดีนะแต่คิโยตะยัง reflect ทันนะไปรบกวนได้ทันครับผมแล้วก็ ทำให้ลูกยิงลูกนี้ไม่ลงนะ มิยางิเป็นคนถือบอลอีกแล้วเล่นมุมขวามุมถนัดแล้วก็ dunk เข้าไปครับลิง อุ๊ยจังหวะนี้โอ้โหกอแลสกรีนดีครับผมลูกนี้คือ จินถอยไปแล้วกอแลสกรีนบังคิโยตะไว้ก็เลยทำให้จินได้แบบยิงโล่งๆเลยนะ บอลอยู่ที่มิยางิมีร่าง ultimate จะทำแต้มเองหรือเปล่าคิโยตะ step back มาตบไม่โดนนะแต่ก็ไม่ลงครับผมแต่ซากุยังเก็บไว้ได้มิยางิขึ้น layup เองลูกนี้เรียบร้อยครับผมยี่สิบสี่ต่อสิบ คือเรียกได้ว่าปิดประตูแพ้ไปแล้วนะสำหรับฝั่งของท่าน SG No หนึ่งลูกนี้ ultimate มาตบโอ้โหลูกนี้มิยางิตบได้ครับผมบล็อกสี่สิบหรือเปล่าสำหรับปีนอยหกเก้านะ เรียบร้อยตบอีกลูกหนึ่งครับมากิลักไก่ยิงก็ไม่ได้นะ ลูกนี้มากิขึ้นรบกวนรุนแรงไม่ลงครับผมโอ้ไม่ปล่อยจริงๆมิยางิตัวนี้ดุจริงๆครับผมตบสามทีติดนะลิงโดดออกมาดังเอ้ารอบนี้โดนตบครับผมโดยมากิหรือเปล่าไม่แน่ใจซากุไม่ปล่อยท่าน เอส จี ยิงเลยครับผมโดนตบอีกแล้วนะ มิยางิกระโดด fade ยิงออกมาไม่ได้แต่ซากุ tap dunk เข้าไปครับผมยังได้สกอร์นี้อยู่นะ ยี่สิบหกต่อสิบ เรียกได้ว่าปล่อยให้เล่นเลยก็ไม่น่าจะทำคะแนนได้แล้วนะ จังหวะนี้ซากุบอกขอตบทันสักหนึ่งทีครับผม ultimate ไปเลย มิยางิโดดออกมายิงเรียบร้อยครับผม ยี่สิบแปดต่อสิบ กับเวลา สิบสอง วิครับผม ไม่มีทางที่จะชนะครับผม ก็ไม่ปล่อยครับมิยางิบล็อกห้า เมื่อกี้ออกแนวฝืนไปนิดนิดนึงนะครับสำหรับจิน คือแต่อาจจะว่าไปว่าเกมมันขาดแล้วหรือเปล่านะเลยฝืน ก็ dunk ปิดท้ายไปครับสำหรับคิโยตะนะ สามสิบต่อสิบสอง ลูกนี้หมดเวลาไปก่อนนะ ก็เลยยิงไม่ทัน ก็ จบเกมครับผม ผมชนะไป สามสิบต่อสิบสอง เอ็ม วี พี เป็น โอ้โห มิยางินะ หก แต้ม หนึ่ง rebound ห้า บล็อก สิบเอ็ด assist แล้วก็ สี่ ฟอร์บอล คือเกมนี้นี่จะเรียกได้ว่าลูก rebound น้อยนะ ลูก rebound น้อยมาก ถ้าเกิดเป็นเกมของ เอส จี อะครับ ลูก rebound มีทั้งหมด เอ่อ หก ลูก แต่ สิ่งที่พลาดก็คือเราเราจะมาบอกความผิดพลาดกัน ซากุ ตบ อ่า อะไรวะ ตบกอแล้วไปหนึ่งลูกใช่ไหมครับ แล้วก็มิยางิตบมากิไปสองลูก เท่ากับว่าซากุเนี่ยตบ เอส จี ไปสอง มิยางิตบ เอส จี ไปสาม ห้าลูกแล้ว และลูกที่ผมตบได้เป็นลูกของ เอส จี เลยสามลูก เท่ากับว่า เอส จี โนหนึ่งโดนตบไปคนเดียวแปดลูกนะ แล้วก็เกมรับก็อย่างที่บอกไม่เอาเลย มีตบลูกซากุได้ลูกเดียว ที่เหลือก็คือเรียกว่าไร้ประโยชน์ทางด้านเกมรับเลยดีกว่า คือ อันนี้คือเป็น เอส จี ที่ดีไหมไม่ครับผม เกมนี้คือฝืนเล่นชัดๆ อันนี้จะบอกจะบอกว่ามากิเนี่ยไม่เล่นเลยก็ไม่ใช่ มากิเล่นนะ แต่ว่า เอส จี จับบอล เอส จี จับบอลได้ เอส จี ยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ พอยิงอย่างเดียวปุ๊บโดนตบแล้วมันไม่มีใครเก็บได้สังเกตแล้วผมฟอร์บอลเนี่ยเพราะผมเก็บได้หมดเลย ผมเก็บบอลได้สิบเอ็ดลูกอ่ะ แล้ว เอส จี เก็บฝั่ง เอส จี เก็บบอลได้แค่กี่ลูกเอง แค่ห้าลูกเอง แค่เก็บได้ห้าลูกเองคือแบบมันแตกต่างกันมากทำให้แต้มทิ้งห่างคือ ผมจะบอกว่า ยังไงดีคือเล่นฝืนไปนิดนึง ไม่สมกับเป็นจินจินอันดับสามเลยด้วยซ้ำคือหน้าที่ของ เอส จี มันไม่จำเป็นต้องทำแต้มก็ได้ครับ มันแค่ทำ space ให้เพื่อน แบบถ้าสมมติเนี่ยอย่าง เอส จี มันมีกอแล้วถูกไหมยังไงมันก็ต้องมาปิดแบบสองตัวอยู่แล้ว เราก็ปล่อยให้มากิดวลเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย มันก็ทำโอกาสให้มากิเนี่ย โอกาสเล่นได้มากกว่า แต่เกมนี้มันไม่ใช่ คือเกมนี้ฝืนเกินแล้วทำได้แค่หกคะแนนเองแล้วหกคะแนนเนี่ย ลูกที่ยิงได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคือ โอเคผมพลาดด้วย แล้วก็จะบอกว่า เอส จี ทำได้ดีไหมโอเคทำได้ดีก็ได้ แต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ต้องชมกอแลด้วยเพราะลูกที่พลาดทั้งหลายเนี่ยเป็นลูกที่ติดสกรีนของกอแลทั้งนั้นเลย คือ เอส จี เหมือนไอ้ลูกที่สองเนี่ยที่เกิดเขาเข้าไปยิงที่เดินถอยหลังเข้าไปยิงดื้อๆเลยเขาก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะ แต่ผมตบได้ตลอดเลยสามลูก ลูกนั้นที่เกิดตบไม่ได้ก็เพราะว่ากอแลมาสกรีนติดผมพอดี ถ้ากอแลไม่ติดก็ลูกนั้นก็น่าจะตบได้หรือไม่น่าจะรบกวนได้ และลูก ultimate เนี่ยก็เขาคิดว่าแบบ มิยางิกับ ลิงตบไม่ได้อยู่แล้ว ยิงแสกสองคนอย่างนั้นอ่ะ คือมันมีโอกาสที่จะตบโดนอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสขึ้นตบถึงสองคน เป็นการใช้ ultimate ที่จะบอกว่ายังไงดี ก็เรียกว่าโง่ก็ได้ แล้วก็ไอ้ท่ายิงถอยหลังของของจินอ่ะ มันผมว่ามันไม่ค่อยเอยิงครึ่งสนามแล้วก็กระเถิบออกมาข้างหน้า ผมว่ามันไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วครับผมมันตบกันง่ายแล้วเดี๋ยวนี้นะ ก็ลองเอาไปดูแล้วกันนะสำหรับคีโมโนหนึ่งที่ใครๆก็รู้กันว่า เก่งอย่างเดียวคือปากที่เหลือก็ตามนี้แหละครับ คือยังไงดี ก็ตามนี้ตามที่เห็นแล้วกัน rank ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้เยอะนะที่ผมกดเจอก็ร้อยสามสิบเอง rank เอส จี ก็น่าอยู่ประมาณร้อยสามสิบนั่นแหละ เพราะตอนผมกด ไอ ดี หลักสองร้อยกว่าดาวผมไม่เจอ เอส จี นะ เจอแต่เจอแต่พวกหน้าเดิมๆไม่เจอ เอส จี เลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าถ้าใครเป็น ชื่นชม เอส จี อยู่ก็ด่าผมได้ แต่ก็กด Subscribe ด้วย ด่าผมเลยพิมพ์ด่าผมได้ แต่ ก็กด Subscribe ให้กูด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย